เรามาฟังผลการปฏิบัติปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาท เรื่องกรรมฐานหนึ่งแสนรูปทั่วไทยกันเลยจ้า บางสิ่งที่แสวงหา
คนคงคล้ายอีกหลายหลายคน ที่กำลังแสวงหาบางสิ่ง ที่จะเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริงแต่คุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณผ่านวิธีต่างๆมามากมายแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ สิ่งที่คุณต้องการ คุณลองหลับตาเบาๆคุณลองหลับตา เบาๆคุณลองหลับตาเบาๆคุณลองหลับตา เบาๆนึกถึงดวงตะวันที่สว่างอยู่กลางกายของคุณ นึกอย่างสบายนึกอย่างสบาย นึกอย่างสบายนึกอย่างสบาย แล้วคุณจะพบว่าบางสิ่งที่แสวงหา อยู่ตรงนี้ตรงนี้เอง
กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผมพระธรรมทายาท สุรชาติ นนฺทสิทฺโธอายุสามสิบแปดปี ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่ครับ
ตัวแทนพระธรรมทายาท จากศูนย์อบรมวัดสะเกต จังหวัดขอนแก่นครับ
สาธุ
ผมสมัครเป็นลูกพระธรรมตั้งแต่ปีสองห้าสามห้า
อืม
อืม สิบแปดปีแล้ว
ครับ
มาบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนอย่างสม่ำเสมอเลย
สา
สาธุจ้ะ อาทิตย์ ธรรมดาเนี่ยถ้าเราติดภารกิจเนี่ยเราขาดได้ แต่อาทิตย์ต้นเดือนอย่าขาดกันนะจ๊ะ และลุยสร้างบารมีในทุกโครงการของหลวงพ่อยังไม่มีข้อแม้และเงื่อนไขเลย
สา
สาธุโอ ตอนนี้ก็กำลังลุยแผ่นทอง
ครับ
กับกองเนาะ แผ่นทองกองชั้น นี่นะ
ครับ
ออกกองก่อน หรือแผ่นทอง หรือชั้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นทองแผ่นเดียวกันขยายก็ต้องแผ่นทองเนาะ
ครับ
พอได้ยินหลวงพ่อประกาศชวนชายแมนๆ ให้มาบวชแสนเข้าพรรษา ผมกับทีมงานก็ลุยทำหน้าที่ตามชายแมนๆให้มาบวชแสนกันทันทีเลย
สา
สาธุเจ้า และไม่เพียงเท่านั้น ตัวผมเองก็คิดว่า เมื่อเราชวนเขาบวชได้เนี่ยเราก็ต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษาเช่นกัน
สา
สาธุโอ ครั้งนี้ผมจึงทั้งชวนคนบวชแล้วก็เอาตัวเองมาบวช แล้วก็พาคุณพ่อมาบวชด้วยครับ
สา
สาธุโอ สุดยอด ลูกกตัญญูสุดยอดผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรเลย นี่จ้ะ คือพอเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ นำไปแบ่งปันนี่นะ อืมดีมากเลย ในยุคแห่งการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล หรืออย่างน้อยก็เหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมานี่นะจ๊ะ
ครับ
เวลานั่งสมาธิผมชอบวางใจไว้ที่กลางท้องเฉยๆ ไม่คิดอะไรเลย เพราะมันคิดไม่ออกเออ ถูกต้องอย่าดีมากได้ลูก ถ้าคิดไม่ออก ก็ให้ออกจากความคิด และทำจิตให้สงบเดี๋ยวก็จะพบทางออก
ครับ
ของชีวิต ซึ่งอยู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะ แต่ถ้าไม่คิดอะไรเลยเพราะคิดไม่ออกแล้วก็ไม่รู้ว่าศูนย์กลางกายนั้นอยู่ตรงไหน อยู่กลางท้องเลยจ้ะตรงนั้นเนาะ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเห็นเอง ตอนแรกๆก็ปวดขามาก เอ๊ะไม่ใช่ของเราแล้วทำไมมันปวดนะ
ครับ
ขาไม่ใช่ของเรา <laughs> แปลกนะ ไม่ใช่ตัวเราของเรา แล้วมันตัวเราของใคร ของใครจะเนี่ยตัวเราเนี่ย ใครจ๊ะ ไม่ทราบนะ <laughs> อันดับแรกเราก็ต้องทราบก่อนว่านี่เป็นของบิดามารดาให้มา นี่นะ แต่ท่านให้เกิดอย่างเดียวไม่ได้ให้แก่
ครับผม
หรือหรือหรือท่านแถมให้ แก่เจ็บและตายเนี่ย
เปล่าครับเปล่าให้เกิด
อืม
เกิดอย่างเดียวอย่างเดียว
อ๋อเหรอจ๊ะ
ครับ
อ๋อให้เกิดอย่างเดียวนะ <laughs> อันนั้นของแถมนะ
ครับ
ไอ้ตรงแถมนี่ของใครเนี่ย
เออ
เออ นี่นี่ละจ้านี่ละจ้า เอออ่ะลองไปถามท่านดูนะ <laughs> ให้เกิด แล้วให้แก่ด้วยป่ะจ๊ะ มอม ไม่ใส่หัวดิกๆเลย <laughs> ไม่ได้แก่ ไม่ให้เจ็บแล้วตายแถม ไอ้ตรงแถมนี่อะไรอย่างเนี้ย อืม ของใครเนี่ย ใครให้มาเนี่ยนะแถมเนี่ยนะ แล้วของเราล่ะ มันอยู่ตรงไหน
เออ
เออ ของเรามันก็อยู่ในใน ในใน ตัวของที่ไม่ใช่ของเรานี่แหละ ของเรามันซ่อนอยู่ในไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรานี่คือกายภายนอก แต่ของเราเนี่ยมัน กายข้างใน โอ้ของเราแท้ๆสวย สวยงามมากเลยนี่นะ ไม่ปวดแข้งปวดขาด้วยไม่มีความทุกข์ทรมานชีวิตเลย มีความสุขมาก ยิ่งแก่ยิ่งสุขใส นี่เนาะ สว่าง กว่าเพชรกว่าพลอยกว่ารัตนชาติใดๆทั้งในโลกนี้และ ในสวรรค์ นั่นละจ้ะ ของเรามาอยู่ใน ในกายที่ไม่ใช่ของเรา ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละ ตอนแรกก็ปวดขามากเพราะมันไม่ใช่ของเรานี่นะ ไอ้ของใครต้องไปเจอของเราก่อน นี่นะ พอเจอตัวจริงของเราแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ตามเจอ ไอ้ที่เขาแถมให้มา นี่เนาะ ดีไหม
ดีครับ
เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
ตอนแรกๆก็ปวดขามากแล้วก็หลับตาลงทีไรก็มืดทุกที อืม มืดมืดไม่จริงหรอกจ้า มันบดบังพระจันทร์ภายใน ซึ่งเป็นดวงสว่างที่กลางกาย ถูกบดบังด้วยมลทินของใจ ที่เราคุ้นเคยคำว่านิวรณ์ทั้งห้า เครื่องกั้นจิต กั้นขวางไม่ให้เราเห็นว่า มีดวงจันทร์อยู่ในดวงใจ ตรงนั้นนะ เป็นพระจันทร์ของแท้ที่ใสสว่าง เป็นดวงนำทาง และต้นทางที่จะไปสู่ กายที่แท้จริงภายในของเรา ซึ่งไม่แตกต่างกันเลย กับทุกๆคนในโลก ก็มีอย่างเนี้ย แตกต่างไปเพียงภายนอก เหมือนกันมีความภายใน เหมือนกันอยู่ในความไม่เหมือนกัน เหมือนอยู่ในความแตกต่าง นี่เนาะ เมื่อจะไม่รู้ว่าจะสว่างเมื่อไหร่ อ๋อยิ่งมืดยิ่งดึก ยิ่งดึกก็ยิ่งไกลสว่าง แต่ผมก็ฝึกนั่งทุกวันนะครับ จนผ่านการอบรมไปได้เดือนกว่าๆจิตใจของผมก็เริ่มสบายมากขึ้น เห็นไหมจ๊ะ มันสู้ความเพียรของเราไม่ได้หรอก นี่ไง แล้วผมก็เห็นแสงสว่างแวบไปแวบมาอยู่บ่อยๆ ดีมากจ้ะ ถูกต้องมาก ดีมากลูก เห็นไหมจ๊ะ ในสุดความมืดก็แพ้เราแล้วเห็นไหม วันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา วันนั้นฝนตกไปปรอย อากาศดีมาก ผมตื่นมานั่งสมาธิตอนตีหนึ่งครึ่ง
สา
สาธุจ้าโอ ก็นั่งวางใจเฉยๆที่กลางท้อง ถูกต้องจ้ะ ดีมาก นั่งไปไม่รู้ว่านานแค่ไหน กำหนดที่ ที่กลางกายเนี่ย จะไปกำหนดที่ นาฬิกานะจ๊ะ แล้วเราจะสบาย ผมเริ่มรู้สึกว่าใจมันเที่ยงเที่ยง คือใจนิ่งไม่สั่นคลอน
ครับ
มันเที่ยงนะ ถ้าเที่ยงเมื่อไหร่เป็นถึง
ครับ
นี่เนาะ เหมือนท้องฟ้ายามสดใส ใจจะโปร่งโปร่งไม่ฟุ้งไม่คิดอะไรเลย และเห็นเป็นแสงสว่างสลัวสลัวขึ้นมาจากกลางท้อง
สา
สาธุดีมากจ้ะ ใจของผมก็เที่ยงไปเรื่อยๆ
นี้
แล้วก็รู้สึกเหมือนนั่งอยู่คนเดียว โอ้ ดีมากลูก มีบุญมากเลย สักพักนึงก็เห็นเป็นดวงกลมๆ เหมือนฟองสบู่จางๆ หลายหลายดวงซ้อนกัน
สา
สาธุจ้า นี่ไง นี่เราจะได้ยินคุ้นๆ ใน ทุกๆเคสที่ส่งมาเนี่ยนะจ๊ะ ไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็จะเป็นอย่างนี้ แต่พอจ้องดูก็หายไป อืม อ่ะดูแบบไม่ถูกหลักวิชาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ พอถูกวิธีก็ขึ้นมาใหม่ เป็นอย่างนั้นสองครั้ง ผมก็นั่งได้เรื่อยๆไม่เมื่อยเลย นั่งจนกระทั่งชนะเวลาไหมจ๊ะ นั่งไปจนถึงเวลาสวดมนต์ทำวัดเช้าเลย
สา
สาธุโอกี่ชั่วโมงแต่ตีหนึ่งครึ่ง ผมมีความสุขมาก ร่างกายชุ่มชื่นไปทั้งวันเลยครับ อืม นี่เนาะ ต่อมาพอนั่งสมาธิหลับตาไปถึงสิบนาที ก็รู้สึกถึงความนิ่ง ใจมันจะเรียบเรียบบอกไม่ถูก ใช่จ้ะ ถ้าทำถูกส่วนนี่มันจะเรียบง่าย และภายนอกก็จะดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายเหมือนกัน นั่งไปนั่งไปก็เหมือนว่า เรา เข้าไปตรงจุดที่ไม่มีอะไร ที่ว่างๆ แล้วผมก็เห็นในกลางท้องมีแสงกลมๆ เป็นสีขาวนวล นวลนวลเหมือนไฟนีออนปรากฏขึ้น สักพักหนึ่งแสงนั้นก็กลายเป็นดวงขนาดเท่าลูกมะนาว
สา
สาธุจ้ะ ดีมากลูก พอมองไปนิ่งๆดวงก็ใหญ่ขึ้นเท่ากับกำปั้นมือ
สา
สาธุโอ ดีมากนั่นแหละจ้านั่นแหละนั่นแหละ ที่พึ่งอย่างสำคัญนะนะจ๊ะเป็นดวงนำทาง สว่างนวลตาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ ดีมากถูกต้องมาก เป็นดวงแบบโล่งๆโปร่งๆผมเป็นอย่างนั้นอยู่หลายวันทีเดียว บางวันดวงก็ลอยนิ่งๆดีมากลูก แต่บางวันดวงก็จะขยายออกไปนอกตัว แผ่รอบทิศทาง ทะลุจีวรไปข้างหลัง ขยายออกจนท่วมตัวเลย
สา
สาธุโอ นั่นแหละจ้าดวงตะวันแห่งสันติภาพจ้านี่
หมดเวลาแห่งความฝันแล้วเพราะความจริงกำลังจะเกิดขึ้น โลกไม่จำเป็นต้องมีทหารสงครามภายนอกจะไม่มี เมื่อสงครามภายในใจยุติลง ไม่ต้องมีห้องอันกว้างใหญ่ ไม่ต้องมีการประชุมกันเพียงแค่ทุกคนหลับตาเบาๆไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น แค่ทำใจนิ่งๆสบายผ่อนคลายนึกถึงดวงตะวันที่กลางกาย
เมื่อสงครามภายในใจยุติลง ไม่ต้องมีห้องอันกว้างใหญ่ ไม่ต้องมีการประชุมกันเพียงแค่ทุกคนหลับตาเบาๆอย่างสบายอย่างสบายให้ได้ตลอดเวลา ไม่ช้าก็จะเข้าถึงความพึงพอใจที่ไม่ต้องการอะไรอีกนอกจากการให้ความรักปรารถนาดีต่อกันโลกจะรื่นเริงทั้งกลางวันและกลางคืนสันติภาพของโลกเริ่มจากสันติสุขภายในใจด้วยวิธีง่ายๆอย่างนี้เองสันติภาพของโลกเริ่มจากสันติสุขภายในใจ ด้วยวิธี ง่ายๆอย่างนี้เอง
แล้วก็เริ่มสังเกตว่าในดวงกลมๆจะมีแสงแววๆกระพริบออกมาด้วย แรกๆก็กระพริบสองหรือสามครั้ง มาระยะหลังๆกระพริบถี่ขึ้น แล้วก็มีแสงวับๆออกมา ยิ่งวาบก็ยิ่งสว่าง มีแสงเข้มขึ้นทุกครั้งเลย สว่างขึ้นกว่าเดิมด้วย จนวาบสุดท้ายสว่างที่สุด ดีมากลูก ดูต่อไปเรื่อยๆเฉยๆนะจ๊ะ พอมองไปกลางดวงก็เห็นว่ามีดวงเล็กๆประมาณเท่าปลายนิ้วก้อย ใสมากใสเลื่อมๆอยู่ตรงกลางดวงนั้น จะว่าเป็นดวงแก้วก็ดูคล้ายๆนะครับ แต่รู้สึกว่ามีพลังมากกว่า สว่างกว่าและให้อารมณ์ที่สบายกว่าด้วย ดีมากลูกดูเฉยๆนะจ๊ะ ดูให้ใจเนี่ย ใสๆนิ่งแน่นกว่านี้อีก จนกระทั่งมวลแห่งความบริสุทธิ์อัดแน่นเลย พอลืมตาแล้วก็ยังรู้สึกว่ามีดวงสว่างอยู่กลางท้องตลอดเวลา และไม่ว่าจะทำอะไรท่านนึกก็เห็นได้เลยครับอืมดีมากลูก อย่าให้หายนะจ๊ะ อย่าให้หายดีมากดีมาก ตอนนี้ใจของผมอิ่มเอิบมาก หน้าไม่ตึงตัวเบา คือไม่เครียดแล้ว นี่เนาะ บางทีก็เหมือนขนหัวลุกอืม เพราะทั้งตัวใจมันสบายมากๆเลย มันหวิวหวิวมีความสุขบอกไม่ถูกครับอืม ดีมากลูก แล้วถ้าใจนิ่งดีก็จะเห็นดวงสว่างโปร่งๆได้เสมอ
สาม
สาธุจ้ะ นี่เดี๋ยวก็ได้บวชสองชั้นแล้ว ผมก็กราบลงแทบเท้าหลวงพ่อขอบพระคุณครับ ที่สร้างโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมา ผมขอถวายบุญนี้แด่หลวงพ่อหลวงพ่อเป็นสุขภาพแข็งแรง สาธุจ้า แล้วผมจะเป็นลูกที่ลุยทุกงานสร้างบารมีไม่เหนื่อยและไม่ร้องโอยเลยครับ
สาม
สาธุโอสุดยอดสุดยอดลูก สุดยอดดีมากเลย นี่เนาะ นี่ภาพวาดดวงสว่าง จากประสบการณ์ภายในของพระธรรมทายาทสุรชาติ นนฺทสิทฺโธจนี โอ้
สาม
สาธุจ้า ดีมากดีมากบวชคราวนี้สมปรารถนาแล้ว เดี๋ยวจะได้บวชสองชั้น นี่จ้าพระธรรมทายาทสุรชาติ นนฺทสิทฺโธศูนย์อบรมวัดสะเกษจังหวัดขอนแก่นจ้า อืม
สาม
สา ธุพบดวงตะวันแล้วนี่
ตะวันสีแดงจากไปท้องฟ้าสดใสด้วยแสงดาวสายลมพัดผ่านทุ่งมะพร้าวเป็นเสียงดนตรี บ้านของเรานี้ช่างงามราวสวรรค์ บ้านของเรานี้ช่างงามราวสวรรค์ ดวงตะวัน อยู่หนใด ไปลับไหลในป่าเขาหรือท้องทานฉันปิดตาเปิดใจ ไม่นานเท่าไร หัวใจฉันก็เบิกบานเพราะฉันพบตะวันสว่าง อยู่กลางท้องของฉันเอง หัวใจฉันก็เบิกบานเพราะฉันพบตะวันสว่าง อยู่กลางท้องของฉันเอง